สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแมงปออีกแล้วนะคะ กับช่อง MANGMUBINDEI และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เป็นคลิปสัมภาษณ์ของคู่เน็ตเจมส์นั่นเองค่ะ ก็คือคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่ทางทีมงาน madan.fun นะคะ ได้มีการให้ทั้งคู่นะคะ มีการเล่นเกมกันเนาะก็จะเป็นเกมกระซิบเพลงรักเนาะอีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมทายตัวเลขเนาะก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครจะชนะนะคะ หรือว่าการเล่นเกมของทั้งคู่ในครั้งนี้จะเป็นยังไงเนาะก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
ไม่รู้เลยทำไมง่ายขนาดนี้เลยเหรอเจมส์ใช่เหรอใช่เหรอ
แค่ไฮไลท์ก็เฮฮาแล้วปะ กระซิบทายเพลง
ไม่รู้เลยจริงไม่รู้เลยครับเพลงอะไรเอ่ยโอเคประมาณนั้นประมาณนั้น
ลองกระซิบ
อ๋อ ผมมองไม่เห็นพี่โอเคเอาเลยครับ
กระซิบนี่คือต้อง skinship ขนาดนี้เลยละ
อันนี้ตอบได้เลยปะไปเลย แปลไม่ออก ไม่อยากรู้ ไม่
ไม่เคยรู
ไม่อ้ยากรู้มาจากไหน ไม่รู้ไม่เคยถามไม่แน่ใจประมาณนี้
คือต้นเพลงก็ผิดละหนึ่งน้องเจมส์
เพลงนี้เราเคยร้องด้วยกันก็เลยแบบ ก็เลยน่าจะรู้ ขายของเก่งมากชอบชอบ แปลไม่ออกครับ
ถูกต้อง ก็เคย cover ด้วยกันนะเนาะก็ถ้าไม่รู้ก็ยังไงยังไงอยู่
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ถ้าผมเป็นเพลงที่พี่ไม่เคยร้องก็ไม่ได้ ไปฟังอยู่ครับ มา
Please
เคยฟังเขารู้ศิลปินว่า
เพลง Please ของพี่อะตอม
ศิลปินใครครับ พี่อะตอมชนะกัน แต่ชื่อเพลงชื่อว่า
Please
เฮ้ย จำไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรครับ
จ้ะเป็นการปลอบใจที่ขอ skinship สักนิดนึง
เฉลยได้ไหม อ๋อ please โอ้ my god โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งองแงแล้วหนึ่งแมน
แอบโกงได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ลองต่อดี
อ้าว เนื้อเพลงหาย
โอเค
ทำไมมีแต่ดนตรีล่ะ
ขอตอบครับWhen You Leave the Door Open ของ Bruno Mars ครับ ใช่ไหมนะ มันต้องใช่ละจังหวะมาเมื่อกี้ Leave the Door Open ครับ โอ้โห
เต้นด้วยกันอีกแหละเต้นด้วยกันอีกแล้ว เอาตรงไหนมาไม่แฟนนะก่อน
เพลงโซนของสไปซ์ครับ ไม่ทำไมง่ายขนาดนี้เลยเหรอเจมส์ใช่เหรอใช่เหรอถูกไหมอ่ะ
กระทงถูกสิเพลงเขาออกจะดังเพลงทน
แค่คำว่าหลุยส์วิตตองรู้แล้ว
อ่ะเราไม่ต้อง อ่ะ
แล้วแบบอะไร พี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่หนี้ก้อนโตส่วนน้องต้องน้ำตาน้องเพราะต้องช่วยพี่ผ่อนค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เออ
หรือว่าพี่ลำบากอะไรเนี่ย
เออ
แล้วไง
พอแล้วเหรอโอเคครับเพลงทนครับ
ถ้าอีก2คะแนนก็จะไม่โดนทำโทษแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะ ต้องรอลุ้นแล้วเพลงนี้จะได้คุยฟัง
เออเนี่ย
เพลงดาว เอา เอา
ใครกระซิบกับใครอะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับเพลง
สรุปใครใบ้ใครเนี่ย
ดาวครับ
ถูก มีการเตรียมกันนะ
จากตอนนี้
กับเพลง cover อีกแล้วหนึ่ง
จิตใจมันอ่อนไหว
เห็นครับเห็น คือเคยฟังแต่ไม่รู้อะว่าเพลงอะไรอะ คือรู้แต่ว่าเคยฟังแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าอะ ถ้าเอาจากคำนองที่เขาเรียกคำที่นั้นพยายาม เพลงพยายามปะ พยายาม
ไม่ใช
<laughs> ก็มีคำว่าพยายามอยู่ในนั้นก็ต้อง
่ เพื่อนไม่เล่น
พยายาม
พี่เน็ต จบเพลงแล้วไหม คือน้องเจมส์ใบ้จะจบเพลงแล้วไหม
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เคยฟังแต่ไม่รู้จัก
ที่แบบถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่า
เออ
อืม
เออตบมือตบมือทำไม
ทำไมตบมือทุกอย่าง
ตบมือทำไมเนี่ย ฮะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจ เท่าไร
เพลงอะไรวะแป๊บนึง
แต่ฉันก็แค่ เป็น ทำได้แค่เพียง แค่ละเมอแค่มองนี่ยังถีบคือของ นี่ร้องให้ฟัง
อ๋อ ของมิลลี่ปะ ของใครอ่ะไม่
ไปมีลีไปมีหลีเลยงง
ไม่ใช่
ที่มีแรปด้วย
ไม่มี
อันไหนมีแรปก่อน
แต่เคยฟังเนี่ยเคยเนี่ยเป็นคนเคยฟังเพลงแต่แบบ โอ้โห
แพ้แล้วล่ะ เราได้คนแพ้แล้วล่ะ
โอ้ อันนี้ไม่รู้จริงๆพี่
แปะหัวใจ
ใช่ปะเนี่ย
แบบรู้ไหมเวลาที่เธอทำดี
อ๋ออะไรใช่อะไรรู้แปลหัวใจแต่ไม่รู้มัน
ตอนนี้ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห
แปะหัวใจเอาไว้อ๋ออันนี้เคยฟังเคยฟัง
เออ
แต่มีอีกข้อนึงไงเรายังไม่แพ้ยังไม่แพ้
เจ้านายกับจูเน่ไง
เพลงยากมากเลย เพลงนี้ไม่รู้นะโอเคงั้นเราน่าจะเคยร้องแหละอ๋อรู้แล้วตอบไปได้ไหมยังรู้แล้วงั้นรู้แล้ว
อือหือ
ยัง
ใช่ปะวะ
ไม่โทรตามมาหยอกหยอก
โอ้ยเราไม่ เคยฟังแต่ไม่รู้จริงๆชื่อเพลง
ตามมาหยอกหยอก ขับรถจะโทรกลับนะหยอกหยอกแม่มาไปนอนก่อนละล้อเล่นชอบปันละ
อันเนี้ยรู้เคยฟังแต่ว่า
ไม่รู้ชื่อเพลง
ไม่รู้ว่าชื่อถูกป่ะเพลงหยอก
ฮะ
หยอกครับ
เติมอีกคำหนึ่งส
คือเคยิฟังแต่
พี่เนทเติมอีกคำหนึ่ง
หยอกก็ หยอก หยอกเย่นเนาะ
จะ ไปเปลี่ยนชื่อเพลงให้เขาซะอีก
หยอกหยอกหยอกเพลงหยอกกันโอเคหยอกครับ หยอก มีเย่นด้วยหยอกเย่น
เติมอีกคำหนึ่งเอาจะหยอกกินอีก โอ้ยคู่นี้
เพลงหยอกกันอะหยอก หยอกกันหยอกน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่า จริงเนี่ยเป็นอะไรพี่คือ
หยอกหยอก
หยอกหยอก
บอกให้เติมอีกคำนะ
แป๊บนึงนะโทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถจะโทรกลับนะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละล้อเล่น
เป็นไงล่ะสุดท้ายก็แพ้ อ่อย
หยอกหยอกอ๋อ
เมื่อกี้คือดีใจมากตอนที่พี่พูดโอ้ยหยอกหยอกหยอกแหละหยอก
ไม่
แล้วแบบพอตอนที่ตอบสุดท้ายหยอกเค้ก
หยอก
หยอกเย่นเพลงอะไรหยอกเย่น
เอาไม่รู้จริงๆแต่เคยฟัง มันอาจจะแบบแนวใหม่พี่หยอกเล่นหยอกเล่น
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
ปวดกัน
ไม่เป็นไร
sorry
sorry
หยอกหยอกหยอก
จะให้สองคนต้องเต้นหน้านิ่ง
โอ้โห
ลงโทษ
อยากเต้นแหละ
จะ
เออลอง เต้นหน้านิ่ง หนึ่งสองสาม
เตรียมกันก่อน เตรียมกันก่อน โอ้ย
เอา
อันนี้คือบทลงโทษใช่ไหม
เออมัน
เหมือนกระตุกจริงเหมือนกระตุก กายภาพบำบัดหนึ่ง
เออเราก็ตกทำไมวะ ครับผมฝากกดไลค์นะครับ ครับกดแชร์กด subscribe ที่madan.fun ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ มาดานบันเทิง ว่าเมื่อกี้ตอนสอบไป
อื้อหือลุ้นมาก
เตาง่าย
เฮ้อ เทมากพ่ออันนี้ก็สวยมากแม่ อืมรูปนี้ดี ถ่ายวัดดวง
คือแบบว่าอันนี้ต้องแบบเป็นเกมที่พึ่งดวงอย่างเดียว
พึ่งดวงเลยค่ะพึ่งดวงเลยค่ะ อ่ะใครจะเริ่มทายก่อน
มา มา
ยังยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชุบ
คุณแพทเริ่มก่อน
มีตัวเลือกให้นะคะเลข1ถึง1,000ค่ะเน็ตจะเลือกเลขอะไร
เยอะมาก
1,000ครับ
1,000นะคะ1,000มากไปค่ะ
ถ้าน้อยไปก็งงนะพี่
ตอนนี้ค่ะพี่เจมส์เหลือเลขเท่าไหร่บ้างคะ
ถึง999
100ครับ
100น้อยไปค่ะ
550ครับ
550น้อยไปค่ะ
ประหนึ่งว่าเล่น
600ครับ
เล่นลอตเตอรี่
600เป็นตัวเลขที่มากไปค่ะตอนนี้นะคะเราจะเหลือ
600มากไป
551 ถึง
599
มันแคบเร็วมากเลยตอบถูกมากเลยอ่ะ556 550
556น้อยไปค่ะ
556
ต้องมากับดวงแล้วล่ะคราวนี้
557
ฮะ
ถึงเลขนั้นหรือเปล่านะ
6ถึง509
9
558ครับ
558น้อยไปค่ะ558ถึง599ค่ะ
566ครับ
566น้อยไปค่ะ
590
590
โดนแน่เลยนะ
มากไปค่ะ
โอ้
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างคะพี่ไผ่567
คือแบบพี่ทีมงานคือบิวมากเมื่อกี้ตอนสอบไป
ห้า
580
575ก็คือสองคนนี้คือไม่ไหวแล้ว โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
580เน็ตเป็นผู้แพ้ค่ะเน็ตเป็นผู้แพ้
อ่ะ มากระดวงจริง
ไม่ต้องให้กระดูกออกพี่เอา
ใจรู้เลย
โอ้พี่
เห็นไหมเป็นการยืนยันว่าพวกพี่ไม่ได้ขี้โกง
โอเค
เมื่อกี้อยากพอเน็ตตอบปุ๊บทีมงานทำกันไงคะ
ๆอ๋อสรุปทีมงานมีพิรุธ
ไม่คิดว่าเหมือนแต่ก่อนเหมือนอันที่ผ่านมาก็คือแบบใกล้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 เคียงอะไรอย่างงี้แต่นี่คือตรงเป๊ะบอกแล้ว เหรอ
อ่ะเอาละค่ะในว่าอย่างนี้นะคะเน็ต
ครับ
เลือกเลขของผู้แพ้ไปผู้ชนะค่ะคิดบทลงโทษแล้วก็ลงโทษพี่เน็ตตามความพอใจของเราเลยค่ะ
เดี๋ยวด้วยความที่แบบเป็นคนจิตใจดี อยากทำอยากแบบว่าอยากจะทำอะไร
ฮะ
ไม่รู้
อยากจะทำอะไร
เล่นเพลงเต่างอยให้เลย
จะเพลงเต่างอยให้ดูดิ
เต่างอยหนึ่ง
เอา
อะไร
ทำไมกันนะโอ้
ผู้ชนะนะผู้ชนะ
พี่ครับเปิดเพลงเต่างอยให้หน่อย
ร้องเองให้ทำร้องเองอะได้ยาว
โอ้โหมันโดนแกล้ง
ใครโดนแกล้งเนี่ย
เหมือนโดนแกล้งเองอ่ะ
ร้องเองแล้วกันพี่ว่า
ร้องดังๆนะเดี๋ยวเต้นไม่ออก
นี่ร้องไม่ออกเลยเนี่ยตึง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 สาวเต่างอยหลอคอยอ้ายเอ้ยเต่างอยหลอคอยอ้ายเอ้ยเต่างอยหลอคอยอ้าย
สรุปใครโดนทำโทษเนี่ย
แล้ว
เต่างอยก่อน
งง
มันเกินแล้ว
เอ้าเต่างอยเต่างอยเต่างอย
เป็นการทำโทษที่พี่เน็ตสนุกสนุกมาก
โอเคครับได้มา
เป็นงงสรุปใครโดนทำโทษ เต้นกระตุก
ก็เต้นก็เต้นอย่างเงี้ยกระตุก ครับผม ฝากกดไลค์นะครับ ครับกดแชร์กด Subscribe ที่ madan.fun นะครับฝากด้วยนะครับ มาด้านบันเทิง
เอาละค่ะทุกคนก็ถือว่าจบไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับการเล่นเกมครั้งนี้ของพี่เน็ตแล้วก็น้องเจมส์นั่นก็คือ เป็นการเล่นเกมที่แบบหวานแล้วก็สกง skinship อะไรขนาดนั้นเนาะก็คืออย่างเกมแรกอย่างเกมใบกระซิบเพลงเพลงรักอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โห กอดมาขนาดนี้เลยค่ะพี่เน็ตคือแบบกอดขนาดนี้เลยแล้วคือ เพลงอะไรอะหยอกเย่น งงกับพี่เน็ตนะ เพลงโอ้โหน้องเจมส์ก็แบบใบแล้วใบอีกใบแล้วใบอีกแล้วคือเกมนี้นะกับเกมเล่นเกมกระซิบเพลงรักเนาะคือต้องยอมใจทีมงานจริงๆที่แบบทำการบ้านแบบดีมากเนาะเพราะว่าแต่ละเพลงก็คือเกี่ยวโยงกับเน็ตเจมส์ทั้งนั้นเลยเนาะก็คืออย่างแปลไม่ออกหรือว่าจะเป็น เพลงไอ้ที่ที่ทั้งคู่มีการเต้นลง TikTok อะไรอย่างงี้คือแบบทีมงานถือว่าทำการบ้านได้ดีนะคะแล้วก็เกมที่2เนาะกับเกมทายดวงก็คือแบบต้องมากับดวงวัดกับดวงจริงๆแหละสุดท้ายก็คือความโป๊แตกก็คือดวงตกไปที่อยู่ที่น้องเจมส์นะคะที่เป็นคนตอบถูกแต่ว่าเป็นการตอบถูกที่แบบยังไงอะ เหมือนโดนทำโทษไปเองเนาะคือแบบให้ร้องเพลงเองสรุปใครโดนทำโทษแล้วคือพี่เน็ตโดนทำโทษเองก็คือแบบสนุกสนานเฮฮาก็คืองงว่าสรุปว่าใครโดนทำโทษเนาะก็คือทีมงานคือโป๊แตกเองแหละกับตัวเลข580ก็คือสะดุ้งกันเป็นแถบเลยจ้ะ โอ้ยก็เอาเป็นว่าเนาะก็คือแบบคลิปนี้ทั้งสองคลิปเนาะก็คือแบบเป็นการเล่นเกมของคู่ที่แบบดูแล้วคือเพลิดเพลินไปกับทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็เป็นการแบบเล่นเกมของทั้งคู่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็คือแบบสกง skinship อะไรมาคือมาเต็มหมดเลยเนาะก็เอาเป็นว่า เกมทั้งสองเกมนี้ถือว่า ทีม madan.fun ก็คือแบบทำได้ดีมากทำคอนเทนต์ คือดูทำให้เราแบบดูเพลินไปได้แบบทั้งคู่เลยเนาะคือทั้งคู่ก็คือแบบธรรมชาติมากก็สกง skinship อะไรก็เป็นเรื่องปกติไปเนาะก็คือเป็นการเล่นเกมที่แบบหวานหวานมากเลยเนาะก็เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ support ผลงานของทั้งคู่กันต่อไปเนาะกับคู่เน็ตเจมส์นะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานทางช่องดูมันดีเองหรือว่าผลงานอื่นๆที่ทั้งคู่ได้มีการไปร่วมหรือว่าไปแจมมาเนาะก็ สามารถติดตามข่าวสารได้ทางช่องของดูมันดีหรือว่าจะเป็นติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ได้เนาะไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า Twitter เนาะของทั้งคู่ได้เนาะก็สามารถติดตามผลงานของทั้งคู่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะว่า ดูคลิปนี้2คลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงนะคะว่า จากที่ดูก็คือ มาช่วยกันนับหน่อยนะคะว่าพี่เน็ต skinship น้องเจมไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วก็คือแบบ skinship เยอะมาก คือ เอาเป็นว่า ลาไปด้วยหยอกเย็นหยอกเย็นของพี่เน็ตดีกว่าไหม หยอกเย็น <laughs> ไปแล้วไม่ไหวแล้วกับหยอกเย็นกับมุกนี้คือของพี่เน็ตคือแบบไปละบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมาหยอกหยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอก